สวัสดีค่ะ วันนี้ Bubble จะมาแนะนำตัวช่วยในการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านการเดิน ให้ใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น กับรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE ตัวนี้เลยค่ะ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในและนอกบ้าน เพื่อผ่อนแรงผู้ดูแลในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จากเตียงนอน เก้าอี้ หรือโซฟา เพียงเปิดพนักพิงด้านหลังก็สามารถนำรถเข็นเข้าไปรับผู้ป่วยได้ถึงที่ มาพร้อมกับ safety ตัวล็อกสองชั้นด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยหล่นจากรถเข็น เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ นอกจากนี้รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE ก็ยังสามารถโดนน้ำได้ไม่เป็นสนิม จะใช้นั่งเป็นรถนั่งอาบน้ำ หรือนั่งขับถ่ายคล่อมชักโครกก็สบายค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกพาผู้ป่วยเข้าห้องน้ำ ก็สามารถสวมถังรองขับถ่าย ให้ผู้ป่วยนั่งขับถ่ายบนรถนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยาก เพราะตัวถังมาพร้อมฝาปิด ป้องกันกลิ่นและแบคทีเรีย คุณสมบัติของรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE ของแท้ โครงสร้างชุบกัลวาไนซ์ป้องกันสนิม สินค้าพร้อมใช้งานไม่ต้องประกอบเอง เพียงนำออกจากกล่องก็พร้อมใช้งานเลยค่ะ รับรองว่าแข็งแรงทนทาน ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE พิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจกับส่วนลดราคาพิเศษที่มาพร้อมของแถม จัดส่งฟรีถึงบ้าน พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจติดต่อศูนย์รถเข็นซีเนียร์แคร์ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยค่ะ